สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการ thebanktv วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีนะครับแก้ปัญหาเกมกระตุก ปรับเกมให้ลื่นนะครับด้วยโปรแกรม geforce experience นะครับโปรแกรมนี้เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะคนที่ใช้งานโปรแกรมขออภัยครับ ใช้ได้เฉพาะคนที่ใช้งานการ์ดจอของค่าย NVIDIA เท่านั้นนะครับ โดย geforce experience เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บของ NVIDIA นะครับ มันจะมาพร้อมกับไดรเวอร์นะฮะ ก็ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อย ซึ่งเราสามารถอัปเดตไดรเวอร์ให้เป็นเวอร์ชันอัตโนมัติผ่านโปรแกรมนี้ด้วย ที่สำคัญเนี่ยสำหรับใครหลายคนที่เล่นเกมนะครับ แล้วอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในการตั้งค่าออปชันในเกมในการแสดงกราฟิกด้วยตัวเองให้มันลื่นอย่างเงี้ย การใช้โปรแกรมนี้เนี่ยจะเป็นการช่วยประหยัดเวลาเราได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อวิธีใช้ก็ไม่ยากนะครับ ให้เราเข้ามาที่ geforce experience นะครับ เราก็จะเห็นเกมทั้งหมดบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ อันนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งเกมบน Steam นะครับ และเกมออฟไลน์ธรรมดาก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ สมมุติเราต้องการจะปรับเกมไหนให้แบบมันลื่นสำหรับเครื่องเราเนี่ย ให้เรามาที่เกมเกมนั้นแล้วกดที่คำว่า Detail นะครับ ให้มองสัญลักษณ์ที่เป็นไขควงทางนี้นะครับ ที่กดเข้าไปนะครับ มันจะมีให้เลือกระดับนะครับ ถ้าเป็นคำว่า Quality เนี่ยก็คือจะเน้นประสิทธิภาพการโชว์กราฟิกที่สวยงามนะครับ แต่ว่าก็อาจจะแลกมากับการทำงานของเครื่องที่หนักขึ้นนะครับ ถ้าเครื่องไม่แรงก็อาจจะมีอาการกระตุก frame rate หายได้ ถ้าอยากปรับให้มันเขาเรียกว่า ปรับให้มันแบบ เข้ากับเครื่องของเรานะครับ ให้เราทำการคลิกที่คำว่า Optimal นะครับ Optimal เนี่ยโปรแกรมมันจะตรวจสเปคของเรา แล้วก็จะปรับให้มันเหมาะสมกับ การ์ดจอของเรา CPU ของเราเองนะครับ แต่ถ้าใครหลายคนเนี่ยต้องการที่จะอาจจะเน้นการเล่นที่ลื่นไหลนะครับ ไม่ได้เน้นกราฟิกเนี่ยก็สามารถคลิกลากลงมาให้ใกล้เคียงคำว่า performance ได้นะครับ ก็จะเป็นการที่ให้เล่นเกมลื่นไหลขึ้น หรือว่าเป็นการปรับกราฟิกให้ต่ำลงได้นะครับ โดยความพิเศษของมันเนี่ยคือเราไม่ต้องไปไล่ปรับในเกมทีละอย่าง 2 อย่างนะครับ เราแค่ลากลงมาเนี่ยมันก็จะปรับให้เราเลยทันที เหมาะกับเครื่องของเราได้นะครับ ใครที่ชอบแบบกราฟิกต่ำๆนะครับ เน้นเล่นลื่นๆ เครื่องเก่าๆ ก็ลากลงมาที่ performance ทุกอย่างก็จะ low ให้ หรือว่าต้องการแบบปานกลางนะครับ ไม่ได้กราฟิกสูงไปแล้วก็ขอเล่นภาพที่สวยนิดนึง ก็เอามาเป็นจุดกึ่งกลางก็ได้ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยให้คลิกคำว่า optimal นะครับ เครื่องมันจะได้ตรวจจับโดยอัตโนมัติ ก็หวังว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นเทคนิคดีๆที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถตั้งค่าโปรแกรมในเกมได้อย่างลื่นไหลนะครับ เพราะว่า หลายคนเนี่ยคงเคยประสบปัญหาเช่น ไปตั้งค่าออปชันในเกมไม่เป็น เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยมันมีออปชันทางกราฟิกเยอะนะครับ เช่นความละเอียดของ texture นะครับ ความละเอียดของหญ้าต้นไม้นะฮะ ระยะการมองไกล ความละเอียดของน้ำเงาแสงอะไรเงี้ยมีหลายอัน บางคนก็ไม่รู้ว่าต้องปรับยังไง หรือบางคนเนี่ยเข้าไปในเกมปรับปุ๊บใช่ไหมครับ ก็ต้องมาลองหลายรอบอะกว่ามันจะลื่นอะไรเงี้ย บางคนก็ต้องแบบ restart เกมเนาะ ปิดเกมแล้วเปิดใหม่มันถึงจะแสดงผล เพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำว่าให้ใช้ geforce experience นี่แหละครับทำครั้งเดียวเล่นได้ลื่นเลยนะครับ ก็เจอกันใหม่ในรายการหน้านะครับ สวัสดีครับ